สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า อันคลิปนี้หั้นป้าแอ๋วหั้นจะมาถ่ายคลิปไอ้แม่หมูของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดรังสิคลอดลูก ก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังว่า แม่หมูหั้นเวลาใกล้สิคลอดลูกหั้นสิมีอาการแบบใดเนาะจ้ะ สำหรับไอ้พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะ บ่ทันเคยทำคลอดไอ้แม่หมู แล้วก็บ่ทันเคยมีหมูคลอดลูกเนาะจ้ะ วิธีสังเกตอาการแม่หมูใกล้สิคลอดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือ อันก่อนเพิ่นสิคลอดนี่เนาะจ้ะ ไอ้ของป้าแอ๋วนี่เพิ่นบ่กินอาหารตั้งแต่ค่ำวานนี่เนาะจ้ะ บางตัวก็สิกินอาหารน้อยลง หรือว่าบางตัวก็อาจจะกินจนฮอดมื้อคลอดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็บ่คือกันเนาะจ้ะแม่หมูหั้น แต่ว่าของป้าแอ๋วนี่เพิ่นจะบ่กินอาหารตั้งแต่ค่ำวานเนาะจ้ะ ตอนนี้หั้นเป็นเวลาเที่ยงแล้ว มื้อเช้านี้เพิ่นก็บ่กิน จักเพิ่นสิไปคลอดตอนใดล่ะ อันวิธีสังเกตเนาะจ้ะ บาดนี้ท้องแม่หมูหั้นก็สิหย่อนลงเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิท้องก็สิลง แล้วเพิ่นก็สิมีการเฮ็ดรังเนาะจ้ะ หงุดหงิด กัดไม้กัดนำเลาะคอกเกาะหยังไปหั้นนะจ้ะพี่น้อง ดุดดินนะจ้ะ ดุดดินเป็นโพรงเป็นแอ่งไปหั้นนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดรังหั้นนะ ไอ้คาบไม้มาวางไว้หลายๆอันซ้อนๆกันเนาะจ้ะ วิธีสังเกตการเฮ็ดรังของแม่หมูเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีความกระวนกระวายนะจ๊ะ หงุดหงิด ย่างไปรอบๆคอกเนาะจ้ะ กัดไม้ บางทีก็ดุดดิน เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็ลุกเนาะจ้ะ แบบว่าหงุดหงิดอะนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็มีอาการหายใจถี่ หายใจแฮงเนาะจ้ะ คือแบบว่าเมื่อย คือหอบ คือเมื่อยนะจ้ะพี่น้อง อาการของเพิ่น เวลาเพิ่นปวดท้องใกล้สิคลอดลูกเนาะจ้ะพี่น้อง หายใจแฮงฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ว หงุดหงิดเนาะจ้ะพี่น้อง ไผเข้าใกล้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง ฟึดฟัดฟึดฟัดใส่โลดเด้นี่ อันไคแหน่ของป้าแอ๋วนี่เพิ่นเชื่องแหน่ คือป้าแอ๋วนี่เข้าไปทำคลอดเพิ่นได้เนาะจ้ะ เพราะว่าหมูป่าลูกผสมนี่ มันก็ยังมีนิสัยคล้ายๆหมูป่าอยู่เนาะจ้ะนี่ เฮ็ดรังแล้วก็เวลาสิคลอดลูกนี่ก็สิดุแหน่จักหน่อย บ่อยากให้เข้าใกล้แหน่จ้ะ หวง ย้านเขาไปเฮ็ดลูกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่ มีการกัดไม้ กระวนกระวายนะจ๊ะ หงุดหงิด หายใจถี่ วิธีสังเกตเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาพี่น้องมีหมูท้องแก่เนาะจ้ะ ถ้าแม่หมูมีอาการแบบนี้คือว่าเพิ่นใกล้สิคลอดเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ้หมูแม่ของป้าแอ๋วเนาะจ้ะนี่ แม่บุญหลายนี่เพิ่นเฮ็ดรังตั้งแต่ 3 โมงเช้าเนาะจ้ะนี่ ป้าแอ๋วก็บ่ได้ไปไส กับลุงเฝ้าอยู่นี่ ย้านเพิ่นคลอดเนาะจ้ะ แต่ว่าจักเพิ่นสิไปคลอดตอนใด ที่ป้าแอ๋วถ่ายคลิปอยู่นี่มันเป็นเวลาเที่ยงนะจ๊ะ บาดนี้ฝนก็ตกรินเด้พี่น้อง ตกรินแยะๆอยู่นี่ ก็สิตั้งกล้องถ่ายตอนทำคลอดให้พี่น้องเบิ่งก็คือสิบ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่ามันมืดนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ที่มันแจ้งๆอยู่ในคอกหมูนี่ ป้าแอ๋วเปิดไฟฟ้าจ้ะ เปิดหลอดไฟฟ้า จั่งว่ามันแจ้ง คันบ่เปิดก็บ่เห็นหมูน้อยคลอดออกมานะจ๊ะพี่น้อง จั่งว่ามันเป็นสีแจ้งๆนี่ เดี๋ยวจั่งใดหั้นให้เพิ่นคลอดซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง สำหรับแม่หมูคอกนี่เนาะจ้ะ เพิ่นสิได้จักโตเนาะ เป็นท้องที่สี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ อายุเพิ่นได้ 3 ปี แม่บุญหลายเนาะจ้ะ ท้องที่สี่จ้ะ ท้องนี่ ท้องก่อนนี่เพิ่นได้ลูกหมู 12 โตเนาะจ้ะ ท้องนี้จักเพิ่นสิได้จักโตล่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเนาะจ้ะพี่น้อง บัดหาเพิ่นคลอดแล้วพู้นล่ะ ป้าแอ๋วสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งในคลิปหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ตอนทำคลอดคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เนี่ยเดี๋ยวป้าแอ๋วจะซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องนี่ อันอวัยวะเพศเพิ่นนี่เริ่มมีน้ำคร่ำสีเขียวๆไหลออกมาแล้วจ้ะนี่ แสดงว่าใกล้สิคลอดแล้วล่ะ แต่ว่าต้องคอยเฝ้าเบิ่งเนาะจ้ะ คันมีน้ำคร่ำไหลออกมาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ใกล้สิคลอดแล้วล่ะ พี่น้องอย่าป๋าเด้อนี่ คันเห็นจั่งซี้ต้องเฝ้าจ้ะ จักหน่อยหมูน้อยก็ออกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาถ่ายคลิปแม่หมูทำรังใกล้สิคลอดลูกให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เว้าสู่พี่น้องฟังว่าแม่หมูอันใกล้สิคลอดนั้นมีอาการแบบใดเนาะจ้ะ หลังจากที่เพิ่นอุ้มท้องมา 3 เดือนกว่าๆเนาะจ้ะ หรือว่า 110 วันถึง 115 วันเนาะจ้ะ ระยะอุ้มท้องของแม่หมู มาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะ บ่ทันได้มีประสบการณ์เรื่องการหมูจะคลอดลูกเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง ก็อย่าลืมเด้อจ้ะ คันถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดให้เบิ่ง ก็กดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำป้าแอ๋วไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้ะ ถูกใจก็กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้อง พู้นล่ะจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลูกหมูน้อยอันคอกนี่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า